สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ หลายวันก่อนนะคะหวันอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็เจอว่าตอนนี้มีคนไทยคนหนึ่งนะคะเพิ่งทำลายสถิติโลกค่ะ เขาชื่อว่าวิทยามีมุ้ยนะคะ ก็เขาเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งได้รับรางวัลในการขนข้าวสารแบกข้าวสาร 6 กระสอบนะคะด้วยกำลังตัวเอง และตอนนี้เขาก็เลยไปลงแข่งในการลากเครื่องบินนะคะ Airbus นะคะลำใหญ่มากด้วยพละกำลังของเขาคนเดียวนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาลากเครื่องบินเนี่ยเขารู้สึกว่าเครื่องบินมันไม่ขยับเลยสักนิดเดียวนะคะ แต่พอเขาได้รับเสียงเชียร์นะคะ จากคนที่อยู่รอบข้าง แล้วก็บอกว่าอีก 10 เมตรจะถึงแล้วอีก 10 เมตรจะถึงแล้วนะคะ เขาก็เลยลาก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 จนสุดท้ายนะคะ เขาทำลายสถิติโลกโดยการสามารถลากเครื่องบินด้วยตัวของเขาเองนะคะ ถึง 40 เมตร ลากไปไกลถึง 40 เมตรด้วยกันนะคะ พอหลังจากที่เขาลากเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีคนมาคุยกับเขาค่ะ แล้วก็บอกว่าตอนที่เขารู้สึกท้อใจนะคะ ว่าโอ๊ยยังลากไม่ถึงสักทีนะคะ กองเชียร์เนี่ยก็พูดบอกว่าเหลืออีก 10 เมตรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นที่เขาลากอยู่เนี่ยเขาเพิ่งลากผ่านไปได้แค่ 10 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เขาก็บอกว่าโอ้เขารู้สึกขอบคุณคนที่เป็นกองเชียร์ที่อยู่ข้างๆเขาที่ทำให้เขาไม่ย่อท้อแล้วก็ทำให้เขามีกำลังใจนะคะ ที่จะฮึดสู้ต่อไปแล้วก็ ไปถึงเส้นชัยได้ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งนะคะอยู่ในอิสยาห์บทที่ 4 ข้อที่ 10 นะคะ ก็ได้พูดกับเราเหมือนกันว่าเวลาที่เรามีความทุกข์เวลาที่เรามีความกลัวในเรื่องต่างๆเนี่ยพระเจ้าได้อยู่เคียงข้างเรานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะ support เราเป็นคนดันคอยเชียร์พวกเราให้เดินไปถึงจุดหมายได้ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะบอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา พระเจ้ายืนยันและสัญญากับเราแบบนี้แล้ว เราพร้อมไหมคะ ที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หวาดกลัวโดยมีพระเจ้าอยู่เคียงข้างพวกเรา แล้วก็คอยดูแลเส้นทางชีวิตของเราอยู่นะคะ สู้ๆนะคะ ผ่านพ้นปัญหาไปให้ได้เหมือนที่คุณวิทยานะคะ สามารถทำลายสถิติ Guinness Book นะคะ ลากเครื่องบิน Airbus ได้ถึง 40 เมตรทีเดียว เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อว่าชีวิตของคุณวิทยาหลังจากนี้นะคะ เขาจะลากไปได้ไกลอีกเท่าไหร่ และพวกเราล่ะคะ จะลากชีวิตไป ให้ไกลขนาดไหนโดยมีพระเจ้ายืนอยู่เคียงข้างเราค่ะ วันนี้ cereal ใส่ไข่ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกับเรื่องดีๆกันอีกครั้งหนึ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ